ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกห้า นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์แชร์แล้วให้ร่ำให้รวย ให้เฮงให้ปังนะครับวันนี้จะมาตำลาว แล้วก็ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลวันนี้นะ วันแรก ที่มีการไลฟ์ให้นะครับก็จะเป็นตัวฟันเลยนะครับเป็นตัวเดียวนะครับ ตัวไหนค่อยว่ากันนะครับก่อนอื่นก็ อย่าลืมนะครับทุกคนนะ แชร์ไว้ดูนะครับแชร์ไว้ดูแล้วก็ เดี๋ยวไปเทียบเคียงกับส่วนอื่นๆที่อาจารย์จะให้ ในต่อๆไปนะครับ ให้ต่อๆไป เพราะว่าจะกลั่นกรองมาให้ในใน ชุดนี้วันนี้นะครับสบายดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับมาพบมาพ้อ กันนะครับจันทร์พุธศุกร์แนวทาง บ้านเฮานะครับแนวทางนะพี่น้องสปป.ลาวตำลาวนะครับลาวพัฒนานะครับ ผู้ใดสะดวกผู้ใดว่างก็เข้ามาเบิ่งแนวทาง และสวัสดีพี่น้องปองไปทางบ้านเฮาทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องนะ ย่ามมื้อแลงค่ำๆผู้ใดว่างก็เข้ามาเบิ่งนะครับนะห้ามพลาดในตัวนี้ เดี๋ยว มันสิหาซื้อบ่ได้นะครับเดี๋ยวสิได้ เทียบเคียงอธิบายความให้ฟังนะครับแนวทางรัฐบาลกัน แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศนะครับมาพบมาเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับตัวเป็นๆตัวจริงเสียงจริงในเพจอาจารย์กรพารวย นะครับ ขณะนี้เป็นวัน จันทร์นะครับที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกห้านะครับหกห้านะเป็น เวลา สิบเจ็ด ยี่สิบสอง โดยประมาณนะครับของ วันจันทร์นะจะมีตำลาวกันนะครับ ผู้ใดเข้ามานะก็ทักทายกันได้พี่น้องนะใครเข้ามาก็แจ้งผลการรับฟังหน่อยนะครับภาพ ชัดเสียงชัดไม่เอ่ย แจ้งเด้อพี่น้องนะทักทายกันสวัสดีครับคุณสุภาวดีอยู่แถวใดเนาะสวัสดีครับคุณสุภชัย ขายดีบ่เนาะลอตเตอรี่นะสวัสดีครับคุณประภัยศรี นะครับนะคุณพรพินนะครับ นะถ้าอ่านผิดก็พิมพ์ชื่อเล่นด้วยนะครับจะได้ทักทายกันถูกเนาะจะได้รู้จักกันนะครับ อ่า สวัสดีครับคุณบุญมี คุณมาลีสวัสดีอาจารย์ตามอาจารย์มาสองงวดค่ะแต่ตามชุดรวย แต่ไม่ได้เอาชุดฝัน มันรู้จะพูดมันมันบอกไม่ได้ก็เลยเขียนเนาะนะอาจารย์ จะอธิบายความฝันก็อาจารย์ฝันว่าเห็นคนที่ตายหนึ่งในนั้นก็มีพ่อ นะครับ คนหนึ่งบอกว่าเลขออกศูนย์สาม <laughs> คนหนึ่งเถียงกันบอกว่าคนหนึ่งสามศูนย์นะครับผู้เป็นพ่อก็เลยมันจะออกตัวนี้ห้าสามศูนย์ <laughs> ตัวเดียวนี่แหละนะครับ นะก็มีแค่นี้อาจารย์ก็เลยมา มาตัดให้ก็เป็นสามศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสามเท่านั้นแหละนะครับก็หนักไปสามศูนย์ศูนย์สาม นะมันก็มาตรงๆแต่ นะครับหนักนะจริงๆก็ไม่ชอบศูนย์เพราะงวดก่อนมันก็ออกศูนย์บน ศูนย์ล่าง นะครับนี่ถ้าไม่มาฝันติดต่อกันสองครั้งนะครับฝันย้ำเนี่ยสองครั้งเลยนะ <laughs> ก็คงจะไม่ชอบศูนย์อันนี้โอ้สงสัยเนาะ สงกรานต์นะมีกำหนดการว่าจะไป ทำบุญนะครับสงเขาเรียกว่าสงกระดูกเนาะเชิญปู่ย่าตายายนะทุกคนพ่อแม่ที่ล่วงลับนะ บ้านเฮาก็เออเขาเอิ้นอย่างนั้นเน่าเนาะเออรดน้ำกระดูกเอากระดูกเข้าธาตุประมาณนี้ นะคือเสียให้มีโชคนะครับ ก็เลย ใช่เลยนะยังไงก็ใช่เลยก็ทิ้งสูตรของตัวเองนั่นแหละจริงๆก็ชอบอยู่ <laughs> ก็หนักตัวที่สูตรนะครับนะ มันจะไปเหลือเหรอก็ตัวที่สูตรก็ตัวออก ก็ได้ได้ได้ลอตเตอรี่นะครับทุกคนสามตัวท้ายที่หมุนสองครั้งมาหมดเลย ทะเบียนรถของอาจารย์ เจ็ดเจ็ดแปด เก้านะ ซื้อแปดเก้านะมันเลขเพลงหลักร้อยมันเก้าแปดเก้านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครั้งที่สองก็เป็นเจ็ดเจ็ดแปด นะก็ มาได้เลขฝันนี่ก็ จวดถามว่าอาจารย์ฝันหรือยัง นะฝันที่เป็นจริงเลยนะครับทุกคน พูดมาก็ ขนหัวลุกเนาะ ฝันวันพฤหัสที่ผ่านมาวันที่สิบเจ็ดเป็นวันพระเลย วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์อาจารย์ ไปหาน้องชายก็ไปพูดให้ฟังอ้าว ขนหัวลุกเลยเขาว่าคนที่อาจารย์ฝันเห็นเนี่ย เผาวันนี้นะครับวันวันจันทร์นะเสียนะมาบอกโอ้ยขนหัวลุกก็เลย โอนเงินนะไปเป็น สวดอภิธรรมศพเป็นเจ้าภาพให้เนี่ยคืนสุดท้ายเมื่อเมื่อวานนะครับนะน่าจะมาให้โชคเดี๋ยวตัวไหนเดี๋ยวค่อย ใกล้กันใกล้ๆก่อนเนาะประมาณโค้งสุดท้ายสักประมาณวัน วันพุธ วันพุธที่สามสิบก็เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวันนะครับ นะสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดวันหวยออกน่าจะเป็นวัน ไม่น่าละออกวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่หนึ่งนะครับแรมสิบห้าค่ำเดือนสี่ ตัวไหนยังไงค่อยว่ากันมันบอกไม่ได้เดี๋ยวก็จะขึ้นขึ้นให้เหมือนกัน และที่สำคัญนะครับสิ่งที่อาจารย์ฝันเลขทรงเลขสูตรอะไรต่างๆเนี่ย มันชนกันไปหมดเลยนะครับ <laughs> อ่ามันชนกันไปหมดเลยอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับงวดนี้ทุกคน เห็นอาจารย์ไปทำบุญทุกคนถ้าใครจับจุดจับประเด็นได้ว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนน่าจะรู้แล้วนะอาจารย์ซื้อไปสองตัวนะ สองหาง ได้ไปตัวละ ยี่สิบใบหาซื้อได้สองสองที่บางบางที่ก็ไม่มี มาได้ที่วัดไร่ขิงนะครับวัดไร่ขิงมันมีชุดห้าใบ นอกนั้นไม่ค่อยจะมีมีอยู่วัดสว่างอารมณ์ได้ได้ตัวหนึ่งชุดหนึ่งชุดที่สองก็ได้พอสองใบ อ๋อ เอาแค่นั้นพอนะ สองหางสี่สิบใบก็พอ <laughs> อ่าไม่รอจัดอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะนะทุกคน วันนี้ต้องสูตรเท่านั้น <laughs> คุณมาลี ชนกันนะครับคุณสุมาลีนะงวดนี้ไม่ว่าสูตรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับชนนะก็คือวันนี้แหละที่อาจารย์จะฟันให้ถ้าเห็นเลขฟันของอาจารย์เนี่ยนะเห็นอาจารย์ไลฟ์เมื่อวานก็จะอ๋อถึงบางอ้อทันทีนะครับนะเพราะฉะนั้นฝากแชร์นะครับไว้ดู นะครับไว้ดู ถ้าอาจารย์เล่นเนี่ยไม่อาจารย์ไม่มันจะแตกต่างกับคนอื่นคนอื่นเขาก็บอกเขาไม่รู้ว่าจะถูกไม่ถูกเขาก็ไม่ได้ไม่มีความเสี่ยงไม่รู้จะไม่เจ็บกับเราหรอกคืออาจารย์ ถามว่าเล่นโดยไม่ให้คนอื่นรู้ได้ไหมก็ได้นะครับแต่เราอยากแบ่งปันนะครับอยากแบ่งปัน ก็คือ ก่อนที่อาจารย์จะมาไลฟ์สดนะน่าจะก่อนน่าจะประมาณอาจารย์มาไลฟ์น่าจะมันปี จำ เดือนตุลา เดือนตุลาปีหกสามนะครับ ก่อนหน้านั้นอาจารย์รัฐบาลถูกหกงวดติด รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับนะหาเงินเที่ยวปีใหม่ไทยนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับนะ ตามนี้นะครับ จะไม่ให้ใบฟ้านะครับใบฟ้าให้ไปแล้วนะครับใครอยากเห็นก็เข้าไปใน YouTube ออกกรพาจวดนะครับ ออกกรพาจวด อ่ะตามนี้ ฟันเป็นตัวฟันนะครับ อาจารย์งวดนี้ฟันแปด นะครับอันนี้เป็นชุดรวมนะอยู่นะครับ นะชุดรวม นะยังไม่ไปตัดดูรอดูชุดรวยนะครับ นะใครดูไลฟ์สดของอาจารย์น่าจะมองออกว่าอาจารย์จับไปตัวไหนสองหางมีสองหางเท่านั้นนะครับใน ที่อาจารย์ให้ ในชุดนี้ เห็นแล้วเนาะนะครับ เราออกมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะปั่นเลขนะครับ วิ่งรูดแปด ใครชอบตัวไหนนะครับมีในใจไหม ชอบเราลองเอาไปเถียงเสี่ยงอธิษฐานดูนะครับมี โอกาสอยู่สองอาทิตย์ อีกหลายวันนะครับ ตามนี้ ชอบไหม ชอบไหมนะครับ แปด มีมาให้เห็นเนี่ยนะครับไม่บนก็ล่าง มีมาให้เห็นเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ได้ศูนย์นะสูตรนี้งวดก่อนได้เจ็ดมา งวดก่อนได้ที่ศูนย์แต่อาจารย์ก็ยังยังไม่เชื่อด้วยว่าเลขอะไรศูนย์มาบนมาล่างเลยจะมาศูนย์อีก ถ้าไม่มาฝันย้ำนะ คงมาไม่มาให้สามศูนย์ศูนย์สามนะครับ อาจารย์จะแปลกอยู่ถ้าเลขออก แปลกอยู่ ไม่ชอบศูนย์จริงๆนะเคยซื้อวันที่หนึ่งกุมภาซื้อสามศูนย์เจ็ด ไม่ออกสามศูนย์แปด แล้วล่างศูนย์สามซื้อทะเบียนรถ นะ ผ่านมางวดหนึ่งพอมาวันที่หนึ่งมีนาทำได้ศูนย์ก็ยังหนึ่งมีนาเนาะ มาออก เท่าไหร่นะจะเป็นศูนย์เจ็ดหรือเปล่าไม่รู้ มาออกอีก เพิ่งผ่านไปงวดเดียวก็ทำได้ศูนย์ แต่งวดเมื่อกี้ก็เป็นศูนย์อีกนะ ไปจัดมากเนี่ยจัดศูนย์ครั้งครั้งก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะ เออ ไปทำบุญนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเมื่อวานนะครับ ก็บนไว้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับไป ถวาย ประทัด หลายหมื่นลูกนะครับนะก็ดูที่อาจารย์ นะครับมันบังเอิญหรืออะไรกับเลขที่ให้มาที่ฟันไปเมื่อกี้นะครับทุกคนดูตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่ะชอบไหม มันยังมีนะครับมันยังมีเลขอาจารย์นะครับสังเกตให้ดู นะ มันสัมผัสกันไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยว เอาเป็นข้อมูลนะครับไป เทียบเอา นะครับ อันนี้คือเลขหางประทัด ส่วนเลขฝัน อยู่ในใจนะครับถามว่า มีไหม ในชุดรวมนะครับ ค่อยว่ากันนะ <laughs> ไม่งั้นอาจารย์คงไม่เป็นตะเวนไปถึง นครปฐมนะครับไปหาชุดใหญ่ๆ นะจนที่พอใจหาแรกๆนี้เพราะว่าลอตเตอรี่มันแพงมีแต่ใบหนึ่งสูงสุดสองใบ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้คงประมาณสัก โค้งสุดท้ายน่าจะมาวันพุธพอดีนะหวยลาวพัฒนาหวยออกวันที่หนึ่งเดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวันเดี๋ยวจะมารอดูหน้าเพจหรือไม่ก็ไลค์นะครับ ถ้าใครอยากเข้าไปเห็นชุดรวยก่อนไอ้ชุดรวยนะอาจารย์ก็จะลงวันที่ยี่สิบสี่เขาเปิด นะครับทั้งหมด เนี่ยเขาเปิด ให้ จัดก่อนนะครับก็เข้าไปในห้องไลน์ของอาจารย์ทัก inbox เพจนะครับหรือใครจำไลน์ได้ก็ at นำหน้านะครับ G O R N อ่านว่ากรแปดแปดแปด หรือ at นำหน้ากรกาฬสินธุ์ ศูนย์สองนะครับ คุณมาลีอายุนายกค่ะ อันเลยนะ นั่นแหละมันก็จะเป็นเลขกระแสอีกแล้วนะครับ นะก็จะเป็นเลขกระแสนะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับทุกคนนะ นะก็จะเป็นเลขกระแสก็จะหาทุกคนหาจัดไว้เนี่ยอาจารย์ทุกคนถ้าใครเห็นอาจารย์หาซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานนี้ น่าจะมองออกอยู่หรอกเนาะประมาณนี้นะครับทุกคน อ่าขอให้ทุกคน โชคดีนะครับเจอกันวันนี้วันไม่ วันพุธวันศุกร์นะครับเวลาพัฒนาเนาะนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับนะ